ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ วันนี้มาช้านะคะ เพราะว่าFacebook หรือ Meta Business นะคะเขาเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวปุ่มการไลฟ์สดใหม่นะคะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในวันนี้เมื่อวานยังปกติเนาะแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนแปลงนะคะก็กว่าจะควานหาปุ่มอะไรต่างๆทำความรู้และความเข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงเติบโตอยู่สม่ำเสมอค่ะดังนั้นแล้วเราจะอยู่เฉยๆไปทำไมคะแล้วเราจะอยู่โดยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยไม่ได้เลยนะคะที่รักนะคะเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเป็นการเปลี่ยนพลังให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่กระแสโลกกำลังดำเนินไปค่ะไม่เอานะคะไม่เอานะคะเดี๋ยวเราจะตกเทรนตกขอบจักรวาลตกขอบโลกใบนี้นะคะ วันนี้นะคะหัวข้อของการให้กำลังใจในเพจเรานะคะเดี๋ยวเราดูนะคะวันนี้ Mentology ใช้ กฎแรงดึงดูดนะคะที่ของคุณรอนดาเบิร์นมาลงให้เราในเพจนี้นะคะวันนี้ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสไปดูนะคะ YouTube ของ คนอ่านหนังสือของคุณรอนดาเบิร์นก็จะได้องค์ความรู้มากมายนะคะท่านใดที่เป็นสายนะคะพระพุทธศาสนาจ้าจ๋าหรือเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่านะในเรื่องราวภัทรกัปเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าทั้งหมด5พระองค์นะคะซึ่งเป็นคนละเล่มกันนะแต่ไม่เป็นไร เรื่องกฎแรงดึงดูดศาสตร์แห่งการดึงดูดชีวิตที่ปรารถนาของคุณรอนดาเบิร์นนะคะชื่อภาษาอังกฤษใช้ว่า The Secret to Love Health and Money นะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพก็ดีเรื่องเงินก็ตามมันเป็นเรื่องราวนะคะส่วนองค์ประกอบของการใช้ชีวิตที่สำคัญนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราให้คุณค่าในเรื่องเงินน้อยไปหรือให้คุณค่าทางด้านสุขภาพน้อยไปนะคะเราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพและมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแล้วนะคะเมื่อไหร่เรื่องราวตรงนี้มันเกิดขึ้นนะคะเราก็จะหาความสุขได้ยากเนาะดังนั้นเนี่ยความสมดุลนะคะความสมดุลกายใจจิตมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและเราจะมาคอยให้กำลังใจและคอยบอกกันทุกวี่ทุกวันในเพจนี้นะคะโอเคมาช้านะคะแต่มานะโอเคมานะคะเมื่อวานนี้2วันก่อนนะคะเราไปนะคะเจอที่สถานที่สวยๆในการไลฟ์สดนะคะแต่วันนี้เรากลับมาในพื้นที่เดิมกับหัวข้อนะคะที่ยอดเยี่ยมมากๆก็คืออย่าเสียเวลากับการแก้ตัว อันนี้ นะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของการที่ให้พวกเราเนี่ยมีนะคะในเรื่องทักษะของการเปลี่ยนและแก้ไขดีกว่านั่งแก้ตัวแม้กระทั่งแก้ตัวกับตัวเองหรือแก้ตัวกับผู้อื่นนะคะมันเสียเวลามากมายเพราะนะคะไม่ว่าคุณจะใช้ อะไรที่เกิดการผิดพลาดในอดีต ถือว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้แล้วก็ยุติมันเสีย วันนี้นะคะคุณสามารถเริ่มต้นใหม่และเริ่มต้นใหม่ได้ทันทีนะคะคือคุณมีโอกาสการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลง 100% ตลอดเวลานะคะเริ่มต้นใหม่และเปลี่ยนแปลงตนเองได้อย่าง 100% ตลอดเวลา ดังนั้นเลิกในการแก้ตัวนะไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดเพราะเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องแก้ตัวนะเก็บในเรื่องราวประสบการณ์ของความผิดพลาดความล้มเหลวทั้งหมดเอามาไปจดนะคะว่าผิดพลาดเพราะอะไรล้มเหลวเพราะอะไรนะแล้วข้าจะก้าวใหม่เดินใหม่เราจะเดินใหม่อย่างสง่างามได้ยังไงในทุกๆเรื่องนะคะทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเราจะต้องนะคะเป็นผู้ที่สังเกตในเรื่องร่างกายนะคะว่า เรามีตรงจุดไหนนะคะที่เกิดสภาวะของการที่เราจะต้องนะคะดูแลในเรื่องกายสังขารให้นะคะมันมีความสมดุลได้นะคะดังนั้นในเรื่องร่างกายมันจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลด้วยตัวเราก่อนที่จะพึ่งหมอเข้าใจไหมคะพึ่งหมอเนี่ยคือพึ่งปลายเหตุแต่ต้นตอมันคือตัวเรานะวันนี้มาสั้นๆกระชับง่ายๆนะคะดังนั้นทุกๆเรื่องที่เกิดกับคุณในปัจจุบันนี้นะคะและคุณยังได้ในสิ่งที่ไม่พึงพอใจและมันยังไม่ได้ไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณปรารถนาคุณไม่ต้องไปแก้ตัวอะไรนะคะรอดูว่าองค์ประกอบที่เกิดการที่จะต้องเดินทางไปสู่เป้าหมายอย่างสมบูรณ์แบบนั้นน่ะมันใช้องค์ประกอบอะไรก็แค่ปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนแล้วก็เดินใหม่นะคะปรับเปลี่ยนเริ่มใหม่เดินใหม่เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางของในสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่วันนี้มาสั้นๆนะคะด้วยความรักและก็ปรารถนาให้ทุกคนนะคะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องราวของการนำไป ปรับปรุงนะคะในเรื่องราวของต้นปีเพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางหรือเข้าไปสู่ในเรื่องของเป้าหมายที่ทุกคนตั้งไว้ค่ะยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะวันนี้บ๊ายบายกันค่ะ